โอ้เบรกเราไม่ค่อยดีเว้ย ถ้าเบรกหมดแล้ว มันเป็นเพราะผ้าเบรกหมดหรือว่ามันเป็นเพราะถนนมันลื่นมันเบรกไม่ค่อยอยู่เลย ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเบรกไม่ค่อยอยู่เลยเมื่อกี้ โอ้เบรกตีนเราหมดจริงๆเลยทุกคนดูดิดูดิโอ้ no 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 เกือบเกือบเกือบนะมึงเกือบนะ สวัสดีครับทุกคน โอ้ฝนตก ไม่กล้าขับเร็วเลยเดี๋ยวเดี๋ยวถนนลื่น ก็พอดีว่าออกมาทำธุระนะทุกคน วันไหนที่เรานอนอยู่บ้านฝนไม่ตกนะ แต่พอเราขับรถออกมาเนี่ยฝนตกเฉยเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไร เปียกหมดเลยทุกคนต้องได้จอดต้องได้แวะปั๊มก่อนนะทุกคนค่อยออกมา เมื่อกี้ฝนตกโคตรแรงเลย โอ้ ไม่รู้ว่าฝนจะตกอีกหรือเปล่านะนี่ ก็มันก็ยังไม่หยุดมันก็ยังตกไปปล่อยอยู่แต่ว่าก็ <laughs> เสี่ยงดวงออกมาไง ไม่รู้ว่าจะตกระหว่างทางหรือเปล่า โอ้เบรกเราไม่ค่อยดีเว้ย ถ้าเบรกหมดแล้ว มันเป็นเพราะผ้าเบรกหมดหรือว่ามันเป็นเพราะถนนมันลื่นมันเบรกไม่ค่อยอยู่เลย ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเบรกไม่ค่อยอยู่เลยเมื่อกี้ โอ้ หนาว <laughs> นั่นน่ะเบรกเบรกไม่อยู่จริงๆเลยทุกคน เบรกตีนไม่อยู่เลย เราไม่อยากขับเร็วนะเพราะว่าเบรกเราไม่ค่อยดี หวังว่าฝนจะไม่ตกลงมาอีกนะทุกคน <laughs> ตอนเราจอดอยู่บ้านนะทุกคนฝนไม่ตกเลยนะไม่มีสักเม็ดเลย พอเราขับรถออกมาจากบ้านนิดเดียวฝนตกเฉย ไม่รู้มันกันเป็นอะไร ดีนะที่ฝนหยุดตกไปก่อนแล้ว ถ้าขับตากฝนกลับบ้านเนี่ยโอ้โห คงจะแสบตีนหน้าดูว่าเราใส่เกือบคีบมาแล้วทุกคน <laughs> โอ้หลุมคนเยอะ ถนนลื่นมากเลยทุกคน รู้สึกได้ว่ามันลื่นเลยนะ โอ้เบรกตีนเราหมดจริงๆเลยทุกคน ดูดิดูดิโอ้ no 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 <laughs> เกือบเกือบเกือบนะมึงเกือบนะ โอ้ไม่กล้าขับเร็วเลยแบบนี้ ตังค์ยิ่งไม่มีด้วยช่วงนี้ นี่เปลี่ยนผ้าเบรกยังไงตังค์ไม่มีโอ้ตายตาย เบรกตีนหมดจริงๆนั้นทุกคนเบรกไม่อยู่เลย คือว่าเป็นเพราะอะไรวะ น่าจะผ้าเบรกหมดนั่นแหละเนาะทุกคนเนาะ เออ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ขับเร็วไม่ได้แล้วไม่กล้าขับเร็วแล้วนี่ ขับชิวๆพอเนาะ แล้วแถวนี้ฝนไม่ตกเหรอทำไมถนนไม่เปียกเลย ไม่เหมือนที่ผ่านมาเมื่อกี้เลย ถนนโคตรเปียก เออแถวนี้ฝนไม่ตกเว้ยดีจังเลย โอ้รถโคตรเยอะ นะต้องใช้เบรกมือช่วยอะทุกคน ปกติเขาก็เบรกแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ต้องเบรกมือเบรกตีนพร้อมกันใช่ไหม <laughs> ไม่รู้เบรกไม่เป็นเหมือนกัน ไม่ได้ไม่ได้คอยสังเกตว่าตัวเองเบรกยังไงแล้วทุกคนเนาะ ก็เบรกตามสัญชาตญาณ เบรกตามความรู้สึก <laughs> ไม่ได้สังเกตว่าตัวเองเบรกยังไงเนาะถึงเวลามันก็เบรกเองมันนั่นแหละมันเป็นระบบอัตโนมัติแล้วทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่าเขาเบรกยังไงเหมือนกันเบรกตีนหรือเบรกมือหรือเขาย้ายพร้อมกันก็ไม่รู้ เฮ้ย ฝนเริ่มรินอีกแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ยทางกลับบ้านยิ่งเป็นทางแดงอยู่ เขาทำถนนใหม่เขาทำยังไม่เสร็จสักทีทุกคนต้องใช้ทางเลี่ยงทางเลี่ยงคนก็มีแต่ทางแดงโอ้ วันนั้นเพื่อนก็ไปล้มอยู่ <laughs> ล้มอยู่ทางแดงอะทุกคน มันลื่นมันลื่นบอกว่าอย่างนี้มันลื่น แล้วเราจะไม่ลื่นเหมือนเพื่อนเหรอ <laughs> รถเรายิ่งคันใหญ่กว่าเพื่อนอยู่ โอ้ย ฝนตกเหรอเนาะ เออ เออแถวนี้ไม่มีฝนเลยเว้ย เฮ้ย ตกใจหมดนึกว่าเขาจะเลี้ยวขวาออกมา <laughs> โอ้ฝนตกอีกแล้ว ถ้าเบรกตีนไม่อยู่จริงๆทุกคนดูดิ ปกติมันจะ เอ บี เอส ทำงานนะมันจะ ดันตีนขึ้นมาตึ๊กตึ๊กตึ๊กเลยแต่ว่าอันนี้มันไม่มีอะไรเลยนี่ดูดิต้องได้ใช้เบรกมือช่วยปกติมันเบรกตีนอยู่นะแค่นี้ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันหรือว่า เอ บี เอส ไม่ทำงานเหรอ โอ้ ยิ่งไม่มีตังค์อยู่ช่วงนี้โอ้ยฝนก็ตกจังเลยเว้ย เออ โอ้ แสบมือหมดแล้วทุกคน <laughs> เม็ดฝนมันโดนมือแสบมากเลย โอ้ย ถ้าไม่เอาออกมาขี่ก็ไม่รู้เบรกตีนมันเบรกไม่อยู่นี่ โอ้ยตายตาย ยิ่งไม่มีตังค์อยู่ช่วงนี้ เบรกก็มาหมดอีกโอ้ยดูดิเราเหยียบลงแบบ เหยียบลงสุดแล้วนะทุกคนแต่ว่ามันเหมือน เอ บี เอส มันไม่ทำงานน่ะ ไม่เป็นอะไรก็ไม่รู้ ปกติถ้าเราเบรกนะตามความรู้สึกผมนะมันจะมีเหมือนมีอะไรมากระแทกเบรกเราแต่มันกระแทกตีนเราตึ๊กตึ๊กขึ้นเนี่ย เวลา เอ บี เอส มันทำงานนะนะ แต่ว่าอันนี้เหยียบนี่ดูดิเหยียบลงไปนี่มัน มันเหมือนมันไม่มีอะไรเลยนะ เบรกก็ไม่อยู่ทุกคน โอ้ หรือว่ากูคิดไปเองวะก็ไม่นะ ปกติเหยียบแค่นี้มัน เอ บี เอส มันเริ่มทำงานแล้วนะ แต่ว่านี่มันมันเบรกไม่อยู่เลยทุกคนต้องใช้ในเบรกมือช่วยนิดนึง ยังไงทางแดงที่ผมพูดถึงทุกคนดูทางกลับบ้านผมสิ <laughs> โคตรโหดเลยนะทุกคนว่าไหม ต้องได้เปิดชิวอ่ะทุกคนมันมองไม่เห็น <laughs> วันนั้นเพื่อนมาล้มอยู่แถวไหนวะ น่าจะแถวนี้แหละเห็นมันถ่ายรูปอยู่ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะทุกคนคันสีส้มอ่ะไอ้ส้มจี๊ดเลย ไม่มาล้มอยู่แถวนี้แหละไฟเลี้ยวหักเลย จริงเราก็ก็ยังยังยังไม่อยากเข้ามายังไม่อยากใช้เส้นทางนี้เท่าไหร่นะทุกคนเพราะฝนมันตกดูดิถนนมันลื่นเลยนะ เออเบรกก็ไม่มีอีกโอ้ หลุมหลุมหลุม เออ โอ้ชีวิตกูเนาะชีวิต เบรกมันเป็นอะไรวะ มันเป็นแค่เบรกหลังไงทุกคนเบรกหน้าก็ใช้ได้อยู่นะ โอ้ฝนก็ตกจังเลย โอ้ฝนโคตรแรงเลยช่วงนี้ ถนนก็ดูแล้วน่าจะลื่นนะนี่ โอ้ตายตายตายกู หอดเงื่อนมานอกอ่ะนี่อ๋อ โอ้ โอ้ฝนโคตรแรงเลยทุกคน รู้อย่างนี้ก็ไม่ออกจากบ้านดีกว่าเว้ย ดีนะยังไม่ได้ล้างรถมาก็แบบไม่ค่อย ซีเรียสเท่าไหร่นะแต่ถ้าล้างรถมาใหม่ๆแล้วเจอฝนเจออะไรแบบนี้โอ้โห มีเครื่องอ่ะมีเครื่องกันอ่ะเออ ถ้าเบรกตีนไม่อยู่นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวก็หลุดโค้งอีกหรอก โอ้ยชิบหายแล้วเบรกตีนไม่มี ไม่กล้าขับไปไหนไกลแล้วนี่ นั่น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  โอ้ โอ้ โอ้ลูกพ่อโอ้ นึกว่าอยู่เกียร์หนึ่งนะเมื่อกี้ไม่ได้อยู่เกียร์สองเออ โอ้ยหลุมเยอะเกิน โอ้ย หาขวงเลยมันทางไปหน้า ทางไปหน้ายังดีกว่านี้อยู่หรอกเว้ย โอ้โอ้ท้ายปัดเลยเมื่อกี้ <laughs> ดีนะปัดแรงถ้าปัดแรงเนี่ยได้นอนกิ้งอยู่แถวนี้แน่นอนทุกคน โอ้ โอ้ จากอะไรหรอกเว้ย เออ เนี่ยเขาทำถนนใหม่ยังไม่เสร็จสักทีเลย เขาทำแล้วเลนหนึ่งแล้วอีกเลนหนึ่ง เราจะออกข้างไหนดี เออเออ โอ้ยเบรกหมดเบรกหมด ห้าขวบเอ้ย ต้องได้เสียตังค์อีกแล้วใช่ไหมนี่ เบรกตีนไม่อยู่เลย หรือว่าสาย เอ บี เอส มันขาดหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันเหมือน เอ บี เอส มันไม่ทำงานนะทุกคน โอ้ ขับชิวๆพอนะทุกคนเพราะว่าเบรกเราไม่มี โอ้ย อันนี้ฝนตกอีกแล้ว จะถึงบ้านอยู่แล้วนี่ยังมาตกอีกวะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย